สวัสดีค่ะ อ่ะเพลงต่อไป คือเราอะไม่มีไทม์ไลน์เลยทุกคนคืออยากเปิดเพลงอะไรก็เปิดนะคะหนูว่ามันดูชิลๆเพลงต่อไปเพลงนี้ ทองเฮเป็นพระเอก เอ็ม วี มีความเป็นพระเอก เอ็ม วี มีความมีพระเอก วี เกิดขึ้นแล้วก็แบบนี่เมนทองเฮนะคะก็คือฉันมีความแบบ หยุบหยิบในหัวใจไม่แกเมื่อก่อนอะเมื่อก่อนสังคมสยามโซนอะนึกออกไหมเมื่อก่อนแบบว่าอ่านยุนแจแล้วก็แบบตัวร้ายคือทิฟฟานี่มันคือแบบมันไม่ได้เรื่องใหม่เลยอะที่ที่แบบ get ไหมที่มันมี fic หรืออะไรแล้วเอาแบบว่า image ของไอดอลอีกวงหนึ่งมาเป็นตัวร้าย ซึ่งเมื่อก่อนอะพี่เราซื้อแบบ fic แพงมากอะมันเป็นเล่มสองเล่ม ยุนแจนะแล้วก็ตัวร้ายเป็นทิฟฟานี่ นี่กี่ปีแล้วเนี่ย
그대와 바닥을 맞추며 덮고 너의 숨을 덮고 네 어디에 말하고 싶어 고마워 사랑해 행복만
เมื่อก่อนคือต้องมีมีอมยิ้มหลอกแบบว่าเป็นปากกาที่หัวเป็นอมยิ้มข้างบนก็ได้
햇살 속에 너를 데리고 사랑해 단곡만 사랑해 입문 적을 한마디
อันนี้ก็คืออยากเป็นยุนนาเพราะว่าชุดยุนนาสวยแบบมีความยาวกว่าเพื่อน
Kissing you baby
เห็นไหมงานมืองานมือของ Girl Group Gen สองอ่ะคือเขาแน่นอนจริงๆเขาเป๊ะเขาปังงานมืองานสายตางานรอยยิ้มนะอันเนี้ยอยากให้สังเกต เห็นไหมฮะอ่ะต้องรอยยิ้มอ่ะ งานเขาปังเอ้ยงานไหลก็แบบเฮ้ยท่านี้ เฮ้ยไม่เคยไม่เคยเห็นแล้วนะเนี่ยท่าเนี้ย
너의 신속을 덮고 네 어디에
โอ้ยทองเฮหล่อมากเลยอ่ะเขาก็ยังคงหล่อตั้งแต่อดีตจนปัจจุบัน
똥망 줄게요 Kissing you all my love
โอ้ยน่ารักจังเลยยอง
사랑해
คือยังไม่เคยมียุคแบบ ยุคที่เขาหนาวไปมากกว่านี้เลยอ่ะไม่มีไม่มียุคที่
사랑해 사랑해 너만을 사랑해 하는 만큼 언제나 행복하게
เสียงพี่ชายยอนก็คือเหมือนเดิมเลยเนาะอุ้ยอุ้ยอุ้ยหัวใจเกิดขึ้นอุ้ยอุ้ยทำไง สมบทบาท
나의
เมื่อก่อนมีถุงมืออันนี้นะถุงมือที่กินมือกับถุงเท้าย่นย่นซื้อจากตะวันนา
너의 숨소리 덮고 네 어디
ถุงเท้าย่นย่นที่แบบขึ้นมาหน่อยอ่ะแล้วก็แบบใส่ให้มันย่นย่น
고마워 사랑해 행복만 줄게요 Kissing you all my love
เอ้ย
햇살 속에 너를 내려두고 사랑의 노래를 들어주며 달콤한 사랑의 기분 좋은 한말 달콤한 사랑의 기분 좋은
ไป사랑게 하เฮ้ย사랑게 하마드เป็นการเล่นท่าแบบ ความรักฮามาดู
사랑게 하나를
อุ้ยสดใสวัยรุ่นชอบ อ่ะ แล้วก็อีกเพลงมันจะต่อขึ้นมาเลยนะ